ครับกลับมาพบกับนัทฟอลส์ไนน์นะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 28 เมษายนนะครับผม2568 นี้นะครับก็กลับมาเจอกันครับกับวันนี้ครับเป็นวันจันทร์เนาะก็ยังมีบทวิเคราะห์ฟุตบอลครับดีๆให้ฟังกันเหมือนเดิมครับ2วิชาด้วยกันนะครับใครที่ชอบแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กันไปด้วยนะครับผมหรือว่าใครอยากร่วมสนุกเพิ่มเติมเพียงแค่เข้ามาผมนั้นที่ Subscribe นะครับหรือว่าเข้ามาที่ description คำบรรยายวิดีโอนะครับผมไปเจอได้เลยครับกับ @NTF9 นะผมเข้าไปในนั้นพร้อมรับความบันเทิงมากมายนะครับผมนะครบวงจรเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็จะแนะนำครับผม2วิชาที่น่าสนใจครับผมพาไปดูที่ทางด้านของวิชาแรกในช่วงเวลา 1:45 น.นั่นคือหน้าของกัลโช่ เซเรีย อานะผมลาซิโอที่จะเจอกับปาม่านั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยครับพวกเขาในการเจอกันทั้งหมดหรือว่า head to head นะก็ยังคงเป็นลาซิโอนะที่ดีกว่าในการเจอกับปาม่าทั้งหมดแต่ว่าเกมล่าสุดที่เจอมาเมื่อปลายปีที่แล้วครับก็เป็นทางด้านปาม่าที่เอาชนะลาซิโอไปได้เฉยเลยนะครับโดยผลงานในตอนนี้ครับลาซิโอยังคงมีลุ้นที่จะไปอยู่ในพื้นที่ยุโรปอยู่เหมือนกันครับตอนนี้ยังคงรั้งอยู่อันดับ6นะยังคงต้องการคะแนนนะครับผลงานของเขา5ครั้งหลังสุดเนี่ยเรียกได้ว่ามีในเรื่องของการสอบผ่านไปถึง3ครั้งครับไม่ว่าจะเป็นการชนะโบโดกิมในรายการยุโรปแต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ตกรอบไปนะครับหรือว่าจะเป็นในการที่เขาเนี่ยชนะเจนัวมาได้นะครับก็ต้องมาโฟกัสกับผลงานในอิตาลีแล้วครับตอนนี้สำหรับลาซิโอนะ ส่วนปาม่าในตอนนี้เรียกได้ว่าช่วงหลังๆนี้เหนียวแน่นมากๆครับไม่แพ้ใครมาก็เกือบ6เกมติดแล้วถึงแม้ว่าจะหนักไปในเรื่องของการยันเสมอซะส่วนใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นการยันเสมอทางด้านของฟิออเรนติน่าเสมออินเตอร์มิลานมาได้ด้วยนะรวมถึงเกมล่าสุดก็ไปเอาชนะยูเว่มาได้ถึงถิ่นเลยนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างจะดูดีนะครับฟอร์มในตอนนี้ของปาม่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องความพร้อมกันครับแล้วก็บอกได้เลยว่าตอนนี้ครับผมทางด้านลาซิโอเนี่ยมีในเรื่องของการหลุดโฟกัสรายการยุโรปมาแล้วคงอยากจะได้รายการนี้มาเป็นหนึ่งในครับเรียกว่าผลงานที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ละกันนะครับของทางด้านของมาโคบาโลนี่นะครับนักเตะแต่ละคนก็ยังอยู่กันครบนะผมไม่ว่าจะเป็นเปโดโรดริเกสครับวาเลนไทน์คาสตันเยนอสนะครับส่วนมาม่าวันนี้ก็แน่นอนว่าจะต้องมากางตำรารุกการตำรารับเต็มรูปแบบนะอย่างที่ผมบอกเอาไว้ว่าพวกเขาจังต้องเน้นนะครับวันนี้ก็จะได้ทางด้านของนักเตะหลายๆคนครับนำทัพมาไม่มีขาดเหลือตกบกพร่องใดๆเลยนะครับสำหรับวิชานี้ก็ยังมองว่าสุดท้ายแล้วทางด้านของลาซิโอจะมีในเรื่องของความมั่นใจว่าเขาเนี่ยจะสอบผ่านได้นะผมเพราะว่าตอนนี้ต้องมาโฟกัสกับรายการอิตาลีเป็นที่ที่เดียวแล้วนะเขาไม่มีรายการยุโรปเพิ่มเติมแล้วนะครับวันนี้เชื่อว่าลาซิโอจะสอบผ่านในวิชานี้นะครับส่วนวิชาต่อไปครับผมขอพาไปดูที่อังกฤษกับรายการแชมเปี้ยนชิพกันหน่อยนะผมวันนี้ในช่วงเวลา 2:00 นนะครับ ลีดส์ ยูไนเต็ดที่เจอบริสตอลซิตี้นะครับผมสำหรับในทางด้านของการเจอกันทั้งหมดนะก็ยังคงเป็นลีดที่ดูดีกว่านะครับผมในการเจอบริสตอลนะครับส่วนในเรื่องผลงานในตอนนี้ครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวสำหรับยุงทองนะครับผมผลงาน10เกมของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่แพ้กับใครเลยนะครับชนะติดกันมาแล้ว4เกมรวดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเฉือนชนะทางด้านของออกฟอร์ดมาได้หรือว่าจะเป็นการเปิดบ้านล่าสุดที่เอาชนะสโต๊กซิตี้มาถึง 6-0 ครับก็การันตีในการเลื่อนกลับไปพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยครับส่วนบริสตอลซิตี้ครับตอนนี้ก็ช่วงเวลาหลังๆมานี้ก็เริ่มจะมีสะดุดให้เห็นครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่แพ้ใครมาถึง4เกมแต่ว่าเกมล่าสุดบุกไปแพ้ลูตันทาวน์มา3-1นะครับสถานการณ์ตอนนี้บริสตอลก็ยังคงอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟนะผมวันนี้ก็คงอยากได้สัก1คะแนนกลับบ้านนะครับผม สำหรับในเรื่องของความพร้อมตัวผู้เล่นครับก็แน่นอนว่าตอนนี้ลีดค่อนข้างที่จะมีตัวเล่นที่ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเกมรุกเกมรับนักเกมรุกก็หลายคนน่าจะทราบดีโจเอลปิโอเร่วันนี้แน่นอนนำทัพมาหรือว่าจะเป็นทางด้านของมาโนโซโลมอนนะครับผมแม้จะไม่มีแดนเจมก็ตามนะครับส่วนทางด้านบริสตอลซิตี้ครับวันนี้ก็น่าจะใช้ตำรานะผมนะเน้นรับเต็มรูปแบบเพื่อจะหวังคะแนนกลับบ้านนะครับพอมาดูในเรื่องของโจทย์แล้วก็ต้องยอมรับตรงๆว่าตอนนี้ลีดยูไนเต็ดยังมีในเรื่องของการอยากได้3คะแนนเพื่อเป็นในเรื่องของการสะสมแต้มไว้ครับเป็นทีมที่เก็บแต้มได้มากสุดเกือบ100คะแนนเต็มนะครับบอกได้เลยว่าตอนนี้ลีดมุ่งมั่นหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ได้มีดีแค่อยากจะกลับพรีเมียร์ลีกเท่านั้นอยากจะทำสถิติใหม่ด้วยเท่าที่ดูมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แน่นอนว่าบริสตอลน่าจะรอดยากนะผมกลับจากเอลเลนโรดวันนี้น่าจะมีแผลเยอะเลยครับวันนี้ชอบลีดมากกว่าสอบผ่านอย่างแน่นอนสำหรับยุงทองลีดยูไนเต็ดนะครับ และนี่คือวิชาทั้งหมดที่หยิบยกมาพูดถึงกันนะผมชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยครับส่วนใครอยากจะสนุกกันเพิ่มเติมก็ไปดูที่คำบรรยายวิดีโอหรือว่า description นะครับเพื่อไปร่วมสนุกกันได้ที่ @NTF9 นะผมบอกได้เลยว่าในนั้นมีเรื่องดีๆรอพี่ๆอยู่มากมายเลยทีเดียวครับแล้วมาเจอกันนะครับผมนะใน NTF9 นะครับสวัสดีครับวันนี้ครับ